บันของบันฮ่าฮ่าฮ่า
อ่านั่นแหละ
ฮ่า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 หาร
อ่านะครับใช่ครับครับ
ของบรรหารเนี่ยนะ มีผลให้ผู้คัดค้านซึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรคและก็สสพ้นจากตำแหน่งทางการเมืองให้จำคุกหกเดือนปรับ หนึ่งหมื่น แต่เขาบอกว่า เอ่อไม่ปรากฏไม่ปรากฏว่าผู้คัดค้านเคยต้องโทษจำคุกมาก่อนเลยรอลงอาญาสามปี
ครับ
เป็นอันว่า
ศาลเชื่อว่ามีการกระทำผิดจริง
ทำผิดจริงฮะ
เออแล้วก็ลงโทษ
ครับลงโทษ
จำคุกหกเดือนรอลงอาญาสามปีซึ่งเมื่อไปตรวจดูข้อกฎหมายแล้วเนี่ยโทษ รอลงอาญาสามปีนี้เต็มพิกัดเลยนะ
สูงสุด
สูงสุดซึ่งไม่เคยลงกับใครมาก่อนแสดงว่าอันนี้มีการเชื่อจริงว่า
สูงสุด ครับ
ได้กระทำความผิด
อย่างดีแค่หนึ่งหรือสองปีนะ
ส่วนใหญ่จะสองปีส่วน
ใช่
ครับ
ใหญ่เลยครับสองปีสามปีเลย
อันนี้นี่ได้สามปี
แต่สมศักดิ์เขาว่าไง
สามปีนี่หนักแหละ
เออครับ
ครับเขาบอกว่าคำพิพากษาก็ต้องยอมรับ
ครับ
ห้าปี จะพ้นกำหนดก็สองธันวาห้าหกนี่ผมก็พ้นแล้ว
เนี่ยอันเนี้ยคือสิ่งที่ทาง ญี่ปุ่นเขายอมรับในสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แล้วเขาไม่มีโทษตัดสิทธิ์นะครับ ญี่ปุ่นมีโทษอาญาอย่างเดียวคือติดคุก
ติดคุก
อืมญี่ปุ่นเขาเข้าท่ากว่าเรา
ครับ ของเรานี่
ติดคุกไต้หวันก็ติดคุก
ของเราติดคุกกรุณามากเลยฮะ
เกาหลีก็ติดคุก
ครับ
ใช่
มีอยู่บ้านเรานี่แหละ
ไม่เกาหลี
ไอ้คนเขียนกฎหมายที่เป็นนิติบริกรนี่แหละ
เกาหลีเขาให้เรียกนี่
ผิดแล้วไม่ยอมให้ติดคุก
เกาหลีเขาให้เรียกจะติดคุกหรือจะโดดหน้าผาตายก็ได้
อืมเขามีสิทธิ์ใช่ไหม
ฉันสิทธิ์ส่วน
ใช่
ครับ
ตัว อ่ะเนี่ยฮะ
เพราะฉะนั้นตรงตรงนี้นักการเมืองที่อยู่ในระบบวันนี้ศาลพิพากษาแบบนี้เนี่ย น่าศึกษา แล้วก็แล้วก็จะได้เห็นภาพว่า
ใช่
หลานของ นายแมวใช่ไหม ก็เจอปัญหาเรื่องซุกหุ้น
อ่า
ที่ต้องเลือกตั้งซ่อมกันอยู่ตอนนี้
ใช่ ไอ้ตระกูลนี้เป็นอย่างนั้นแหละ
ไอ้ นักการเมืองคนนี้ก็มีปัญหาเรื่องไม่แจ้งรายการทรัพย์สิน
อืม
ตกลงไอ้คนหนึ่งก็ไม่รู้จะเอาเงินไว้ไว้ที่ไหนคนหนึ่งก็ไม่รู้จะเอาหุ้นไว้ที่ไหน ทำไมไอ้พวกนักการเมืองพวกนี้มันรวยเหลือเกินมันเอาเงินมาจากไหนนักหนามันเสกมาได้ใช่ไหมมันไปอยู่กับสายบาบาหรือเปล่า
มัน มันรวยพอๆกัน โอ้
เสกเงินมาไม่รู้จะไว้ที่ไหนเลยยัดมัน นี่ยัดหลายรอบเลยเนี่ย
ใช่
ยัดทั้งโรงสียัดทั้งหลายที่มันก็ยังแพลมออกมาให้เขาจับได้อีกใช่ไหมครับ
แล้วยังมีหน้ามาพูดนะครับ
ครับ
พ้นกำหนดวันที่สองธันวาห้าหกจะกลับมาทำงานการเมืองต่อ
แล้วไม่อายเลยนะ
ก็ก็มนุษย์พันธุ์พิเศษใช่ไหมครับ
อายไม่เป็นเลยนะ
แต่นี้มีมีพี่น้องเสริมเข้ามาจากคุณปัทมาทันทีที่
มนุษย์พันได้ ครับ
ครับ
พูดถึงคุณนักเขามวยเนี่ยที่
ครับ
อ่าอ่า
เป็น ผู้บัญชาการกองพลกะเหรี่ยงโกทูบรอใช่ไหมครับชื่อเขา
อืม
ผู้บัญชาการกองทัพกะเหรี่ยงโกทูบอที่เขามีหลักเกณฑ์ชัดเจนในสามเรื่องว่า หนึ่ง ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการค้ายา
ครับ
สองไม่ยุ่งเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
ค้าขวค้า
ครับ
สาม
ทาสค้ามนุษย์
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการค้าอาวุธพี่น้องที่ฟังรายการอยู่ดูรายการอยู่คุณปัทมาก็เลยบอกว่าแสดงว่าในพลคนนี้ ขัดขวางการค้ายา ค้าอาวุธ แล้วตกลงว่าพอขัดขวางการค้ายาค้าอาวุธ ยากับอาวุธนี่มันของใครที่เป็นนักการเมืองบางคนหรือเปล่า
เออชัดเจน
นี่
เพราะดันไปขัดขวาง
ขัดขวางคือ
เออ
อืม
แทนที่เขาจะเป็นโจทย์ที่เขาไปจับยาเสพติด
ครับ
ใช่
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
กลับหาว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ร้าย
ครับ
อืม
แล้วเพื่อเขาจับยาเสพติดไม่ได้ไง
ครับ
แล้วยาเสพติดจะได้ทะลักมาให้จับ ในประเทศไทยแล้วก็เป็นผลงาน
อ่าพี่น้อง
เออพี่น้องเขาตั้ง
คุณนักขโมยเนี่ยขัดขวางไม่ยาเสพติดมามี
พี่น้องตั้งข้อสังเกต
ครับ
ไม่ได้ไม่ยอม
อ่าไม่ยอม
ปรากฏว่า มันเลยส่งยาเข้ามาให้ไม่ได้ใช่เปล่า
อ่าอันนี้เป็นข้อสังเกตจากท่านผู้ชมนะครับที่
อืม
ครับ
ครับ
ที่ได้บอกมาจากคุณปัทมาแหลมคมมากอันนี้แหลมคมมาก
แหลมคม และในสิ่งที่เป็นไปได้ด้วย
อันนี้ผมยังคาดไม่ถึงนะครับเนี่ย
อ่านี่เป็นสิ่งที่เป็นไป
ใช่
ตอนนี้พอท่านพูดเสร็จเข็มขัดผมก็เลยยาวคาดถึงเรียบร้อยแล้วนะ
ได้ด้วย ครับ
<laughs> ครับ
อ่ะเราพักก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอีกนิดหนึ่งนะฮะ
ขอบคุณพี่น้องครับ ครับ
ดูพฤติกรรมนะครับเราได้เห็นพฤติกรรมนักการเมืองฮะ
ครับ
ผมผมลืมไม่ไม่พูดตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ สมศักดิ์ยืนยันว่า
ครับ
เงินยี่สิบล้านที่รับการสนับสนุน
จากพรรค
จากพรรคชาติไทย เพื่อใช้จ่ายในการเลือกตั้ง ฟังฮะ
โอ้
ในอดีตมีการใช้เงิน สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทเพื่อทุ่มซื้อตัวผู้สมัครให้ได้เก้าอี้สสหนึ่งที่นั่ง
กกต.ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อเขาเขาเขาไม่ให้เกินหนึ่งล้านไม่ใช่เหรอ
โดยเหตุการณ์ เดี๋ยว เขากล้าพูดเพราะอะไรฮะโดยเหตุการณ์ลักษณะนี้ที่เกิดขึ้นก่อนรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ที่กฎหมายกกต.จะใช้บังคับกูทำมาก่อนมึง
อ๋อ
อ๋อยอมรับ
เพราะนั้นทำอะไรกูไม่ได้
พรรคชาติไทยยอมรับว่าที่ผ่านมาดิซื้อเสียงมาตลอด
ยอมรับ ใช้เงินทุ่ม
พูดเกือบถูกเลยนะ
ซื้อเก้าอี้ผู้สมัครให้ได้สสหนึ่งที่นั่ง
อ๋อ ทำไมเขากล้าพูดกับสื่อมวลชนอย่างนี้ล่ะ
เขากล้าพูดครับ
เพราะว่าเขาคิดว่าปีก่อนปี สี่สิบ เนี่ยไม่มีกกต.เขาไม่ผิดแต่ก่อนปี สี่สิบ ก็มีกฎหมายเลือกตั้งนะครับ
ก็มีพิษสิ
ผิดครับ แต่นี่ความผิดตรงนี้เนี่ยเขาจะไปพูดถึงว่า ผิดเพราะว่ามันอายุความมันเลยแล้วสิบปี ถ้าสามสิบเก้ากับสี่สิบเก้าก็หมดแล้วใช่ไหมสิบ
ไม่ ไม่
ใช่ฮะ
ปี
ไม่ไม่
แต่แต่ในความเป็นจริงก็คือถ้าโดยกฎหมายเอาโดยเอาโดยกฎหมายจริงๆเนี่ย
ความหมาย
เขาถือว่านับอายุความนับตั้งแต่วันตรวจพบ
ฮะ
พบเมื่อไหร่อ่ะ
อืม
เช่นคนหนีคดีเนี่ยมันพบความผิดแล้วแล้วเขาหนีคดีไปสิบปีหมดอายุความ
ก็ห้าหนึ่ง
เรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้ายังไม่ตรวจพบความผิดตรวจพบเมื่อไหร่เขาถึงจะนับอายุความนะ
ครับก็นับ
แต่
แล้วปีสามเก้าก็ไม่ใช่ว่าไม่ผิด
ห้าหนึ่ง ยังไม่ครบสิบปี
อืม
ฮะ
ณปีสามเก้าก็เป็นการกระทำความผิด
ใช่
แม้ไม่มีกกต.
แต่ผมแต่ผมแปลนัยยะของสมศักดิ์นะ
ครับ
คนอย่างเขาเนี่ยเสียแค่ยี่สิบล้าน
โอ้จิบจอย
โดยคนทั่วไปเสียสี่สิบ
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันจ่ายเป็นร้อยล้านยังสอบตกเลย
อืม
เขาจะพูดคำนี้แหละ
ครับ เขาบอกว่า
แล้วก็จะบอกว่ากกตเนี่ยหูหนวกตาบอด
สมัยปีสามเก้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยสสคนหนึ่งอาจจะไม่เกิน สามแสนห้าหมื่น นะ ในการเลือกตั้งอ่ะ
อืมอืม
ใช่ไหมรุ่นท่าน
ว่า
สามแสนห้าหมื่น ใช่ไหมก่อนปีสี่สิบอ่ะ
แสนห้าแสนห้ามั้ง
ปีสามห้า สามแสนห้าหมื่น ครับเพราะว่าผมเคยเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งปีสามห้า
เออ อะไรก็ช่างมาเถอะเรา
สามสามแสน
สามห้าทับหนึ่ง
เราเราไม่เคยมีเงิน
สามแสนกว่า
กฎหมายมีแล้วเป็นความผิดแล้วนะครับไม่ใช่ไม่มีความผิดนะครับ
แสนหรอก อืม
และถ้าเพิ่งตรวจพบว่ามีการใช้เงินอย่างนั้นจริงเนี่ย
ครับ
แล้วคุณยืนยันเองเนี่ย น่าวินิจฉัยข้อกฎหมายว่าหมดอายุความหรือยัง
อันนี้ชัดเจนนะ ฮะ
น่าวินิจฉัยมาก
อ่ะ เรามาพักกันสักครู่ครับให้ท่านผู้ชมทางบ้านไปคิดว่านักขโมยเขาบอกว่าเขาไม่ไม่เอายาเสพติดไม่ค้ามนุษย์
ครับ ไม่ค้าอาวุธ
และไม่ค้าอาวุธ
สามอย่างครับ
เขาห้ามเด็ดขาดจับได้กูตีด้วย
ครับทุบตีด้วยแล้วแล้วคดีบางอย่างนี่เขาใช้จำคุกตลอดชีวิตประหารชีวิตเลยนะ
ทุบด้วย ประหารชีวิตด้วย
ประหารชีวิตครับ
โดยเฉพาะเรื่องคำสั่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ฮะ อืม
มีคำสั่งห้ามเด็ดขาดหากพบ
ครับ
ประหารชีวิตทันทีไม่มีข้อยกเว้น
อืม
คือคือวันนี้พี่น้องต้อง
เพราะฉะนั้นคนที่จะส่งยาคนที่จะค้ายาก็ปรากฏว่าโกรธไหม
ถ้ากะเหรี่ยงจับได้เมื่อไหร่ ประหารชีวิตทันทีเขาต้องโกรธไง
และโกรธยามาไม่ได้
ก็อาจจะมีการใส่ร้าย
แบบ
มีการให้ข้อมูลเท็จ
ทำแบบไอ้ไอ้อิสราเอลไหม หาว่าเลไอ้ไอ้
ผู้รักษาพื้นที่กลายเป็นผู้ก่อการร้าย
ผู้ก่อการร้ายทำแบบอเมริกาไหม จะไปรุกรานแผ่นดินอินเดียแดงบอกเขาเป็น
กล่าวหาเขา
เป็นคนร้าย
เป็นคนบุกรุก
รบกับเยอรมันเยอรมันหาเยอรมันเป็นศัตรู
ไป
ใช่
หนังที่ไรก็เยอรมันเป็นเป็นผู้ร้ายหมด
ไป ครับ
ฮะ
ไปบุกอิรักก็หาว่าเขามีอาวุธเคมีแล้วมันมีที่ไหนล่ะครับ
เขามีอาวุธเคมี แล้วมันก็ไม่มี
แล้วก็จับเข้าไปฆ่าเรียบร้อยแล้ว
ฮะ ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
เร็วมาก
พฤติกรรมนี้ใช้เหมือนกันไหม
ครับ ครับ
บ้านนี้เมืองนี้
ครับ
เรามาพักกันสักครู่ครับ
ครับ ครับ
เอาละเมื่อกี้เราอยู่ตรงที่เฮียตือก็ถูกตัดสิทธิ์ไปห้าปี
เมื่อคืนนี่ ก็
ครับ
และเฮียตือก็บอกไปเป็นล็อกธันวานี้ก็พ้นแล้วผม
พ้นละ
แล้วผมยืนยันผมจะกลับมาเล่นการเมืองต่อ
แล้วก็จะบอกว่านะ
อืม
ผมเนี่ยยี่สิบคนอื่นเขาสามสิบสี่สิบทั้งนั้นแหละ
อืม เออ
คำถามคือ
ที่เหลือที่ได้เป็นในสภาน่ะมันซื้อเสียงเข้ามาทางนั้นแหละ
อ่า
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเฮียตือพูดต่อนะ
คำถามคือทำความผิด แต่ไม่กฎหมายบ้านเมืองประเทศไทยไม่มีปัญญาเอาผมไปลงโทษหรอก
แล้วก็
อันนี้คือการหยามสังคมไทย
ก็กฎหมายเขาเขียนเองนะ
ครับ
อย่างรุนแรง
กฎหมายก็สสเขียนเอง
ก็หมายว่าทำอะไรผมไม่ได้หรอก
เออ ถ้าเราไม่ได้หรอก
ที่แล้วก็ทำกันสามสี่สิบล้านได้สสคนหนึ่ง
เออ
เขายังทำกันได้เลย
แล้วสองธันวาห้าหกผมก็จะกลับมาแล้วมีอะไรไหม
และ และศาล
มีอะไรไหม
อ่า
ไม่ไม่
แล้วผมจะทำงานต่อด้วยใคร
ท้าทายสังคมไทยเลย
และไม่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 ถามศาลนะ
จะทำไม อ้าว
ว่าไงล่ะศาล
ท่านจะว่าไงแล้ว
ทำอะไรเขาได้อะ
ศาลเองศาลเองก็เป็นเป็นผู้ที่โดนแทรกแซง
ตัดสินไปแล้ว ครับ
แน่นอน
แล้วก็แบบเดียวกันอ่ะ มันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เราก็เห็นว่าท่านก็ยังมีหลักมีเกณฑ์มีกฎหมายรองรับในการตัดสินใช่ไหมครับ
ครับ แต่เมื่อคืนนี่นะ
ก็ยังเป็นที่พึ่งให้ประชาชนได้ครับ
เมื่อคืนนี่รอรถเมล์อยู่ก็มี พี่น้องเราจากแม่ฮ่องสอนโทรศัพท์เข้ามา
ครับ
ก็บอกว่า สนับสนุนนะที่หลายคน เดี๋ยวนี้มีมีประเพณีใหม่แล้วนะ
ครับ
บอกว่าขอบริจาคเงินให้ช่องสิบสามเพื่อจะไปซื้อจานดาวเทียมติดให้ประชาชน
ตกลงจะให้พี่น้องแสดงความเห็นไหมครับ
เออเออ ให้ให้
ให้ให้แต่แต่ขอขอแทรกหน่อยหนึ่ง
ให้ใช่ไหม ครับ
คือคุณสุเมธ
ขอขอขอกับประชาชนอย่าขอกับผม
ขอขอพี่น้องก่อนนะครับนิดหนึ่ง
อืม
คุณสุเมธแก้ววง
ผมผมเปิดสภาไปแล้วใช่ไหม
ฮะ
สุเมธแก้ววงวัฒนานี่เป็นคนแม่ฮ่องสอน
ครับ
บอกว่ากรุณาช่วยอ่านข้อความนี้ให้ด้วย
ครับ
บอกว่า ท่านได้บริจาคเงินมาให้วันนี้ หนึ่งหมื่นบาท เพื่อวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่ง ขับไล่ไอ้พวกทรยศชาติ
ครับ
อ๋อครับ
ถ่ายทอดสิบสาม
อืม
จะไปทำอะไรก็ได้ขอแต่ไปให้เอาไปขับไล่ไอ้พวกทรยศชาติ
อ๋อฮะฮะเออ
หนึ่งหมื่นบาท
เป็นทุน
ผิดกฎหมายไหม ไม่ผิดนะ
เอาเป็นหน้าที่ของประชาชนตามมาตรา
ขับไล่คอละ
คนทรยศ
ไม่ผิดนะ
ไม่
ขับไล่
ครับเป็น
ผิด
ไอ้พวกทรยศชาติ
เป็นเจตนาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
เออถ้าเขาไม่ทรยศชาติก็ไม่ไปไล่เขา
ก็ไม่เกี่ยว หรือใครก็ช่างถ้าทรยศเมื่อไหร่ก็ต้อง
เออต้องเข้าใจอ่า
เราไม่รับก็ไม่ได้เพราะจะเป็นจะต้องต้องต้องรับ
ขับไล่ ฮะ
เป็นหน้าที่ของ
เพื่อจะไปไล่คนทรยศชาติ
เป็นหน้าที่ของพี่น้องคนไทยทุกคนอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นหน้าที่ของสื่อด้วย
ครับ
คนที่เข้าใจข้อมูลด้วยก็ต้องเอาความจริงเหล่านี้มาบอกกัน
ครับ
แล้วก็ช่วยกันคัดค้านช่วยกันไล่นักการเมืองที่ทำไม่ถูกต้องออกไปจากระบบการเมือง
และและท่านยังบอก
และและ
ไทย
ด้วยนะ
อย่าลืมนะครับหนึ่ง
ท่านยังบอกว่า มีอะไรเนี่ยนะอย่าลืมโทรไปแจ้งผม
ครับ
อืม
เกียรติดมมาทั้งแม่ฮ่องสอนเลย
ครับ
โอ้โห เอาครับ
ทรยศชาติเนี่ยมีหลายอย่างทั้งคดโกงนี่ก็ทรยศชาติ
ครับ
เอาแผ่นดินไทยไปให้ชาวบ้านเขาเนี่ยก็ทรยศชาติ
ก็ทรยศชาติ
ใช่
<coughs> พูดให้ประเทศชาติเสียหายเพลี่ยงพล้ำก็ทรยศชาติ
ครับ
ครับ
นะ
คนก็เดือดร้อนครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับ หนึ่งเสียงของท่านปกป้องอาณาเขตไทยได้นะครับ เรายังชวนเชิญพี่น้องอยู่จนถึงวันที่สิบมิถุนายน
ครับมีกำหนด
ยันส่งมาได้ตลอดเวลา
หมดเขตหมดเขต
ฮะถึงวันที่สิบมิถุนายนนะครับหมดเขต
ครับ
เพราะว่าเราจะเดินทางไปกรุงเฮกวันที่สิบเจ็ดมิถุนายน
ครับ
นะครับถ้าหากว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือว่าอะไรล่ะเช่นเครื่องบิน ต้องดีเลย์
อ่า
มีปัญหาธรรมชาติแต่ในหัวใจนั้นแน่นอนสิบเจ็ดมิถุนายนแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ
ส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งสี่ ปนฝ คลองกุ่ม
ครับ
กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สี่ ถ้าหากว่ายัง ข้องใจเรื่องอะไรนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม
ครับ
และ หนึ่งอ่ะศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด หก ศูนย์ แปด
ครับ
หรือ ศูนย์ สอง
สามเจ็ดเก้า
หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง ก็ได้ครับครับตอน
ครับ ติ
อ่า
นี้ก็
ชมสอบถาม
ตอนนี้ตอนนี้ใช้
ฮะ
ได้ทุกเรื่องครับ
เบอร์ศูนย์สอง สามเจ็ดเก้า ศูนย์เก้าเก้าสองนะครับถึงเก้าสาม
ครับ
เป็นเป็น
เป็นเวลาที่ท่านสมาชิกที่อยู่ทางบ้านได้อภิปรายบ้าง
สมาชิกที่เป็นสมาชิกของสภาประชาชน
อ่าครับ
อ่าอยู่นอกสภาผู้แทน
โอ้ใหญ่นะสภาประชาชน
ครับ
ครับ
เราอยู่นอกสภานะครับ
ครับ ก็เป็นเวลาของท่านนะครับสามารถโทรเข้ามาได้ที่ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้าเก้าสอง
หรือจะเอเรก็ได้ครับพี่น้องจะไปว่า
ถึงสามครับ
อนาจใจกับพวกสส
พวกนี้จริงๆอ่าสายแรกครับ
นรกพวกนี้จริงๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สมบูรณ์สวัสดีอาจารย์อาทรและสวัสดีอาจารย์ไลเลิศผมจากลำปางนะครับ
ครับสวัสดีครับจากลำปางครับ
ครับ
ผมดีใจที่อาจารย์ทั้งสามท่านนำข้อมูลเรื่องของพลตรี นัก
ลัก
ขโมย
มวยมาพูดนะครับ
ขโมย
ครับ
อ่านะฮะ ผมขอพูดเลยนะครับ
ครับ
คือผมตอนนี้นะแล้วก็ประชาชนจำนวนอีกไม่ไม่ใช่น้อยคือมากอ่ะ กำลังมองดูพฤติการการปฏิบัติหน้าที่ราชการของรองนายกรัฐมนตรีเฉลิมอยู่บำรุงอยู่
ครับ
ในกรณีที่ว่าท่านปฏิบัติหน้าที่ได้ตรงไปตรงมาหรือเปล่า ที่ผมพูดแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็เพราะว่าพลตรีนักขโมยเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ใช่อยู่ในพื้นแผ่นดินไทย คือเป็นคนกะกะเลียงก็ว่าไปเถอะ
ครับ
ครับ
ไอ้ข้อหาที่กล่าวหามันจะผิดจะถูกยังไงจริงไม่จริงมันก็อยู่ในแผ่นดินของประเทศพม่าเขา
อืม
ซึ่งพม่าเขาก็ ปกครองกันอยู่แต่ทีเนี้ยไอ้เรื่องเนี้ยนะ ถ้าจะให้ยุติธรรมหน่อยนะ ให้กระบวนการตัดสินพม่าให้เขาดำเนินตามขั้นตอนเสียก่อนส่วนจะผิดจะถูกกันเราก็ค่อยมาคิดกันอีกที
อืม
ไม่ใช่ว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยท่านแบบว่าจะไปให้เขามามอบตัวอะไรแบบเนี้ย ผมฟังฟังดูแล้วมัน คือมันทุเรศอะและที่สำคัญก็คือ ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านอะเขามองมาอีกลักษณะหนึ่งคือว่า ไอ้คนไทยแท้ๆที่เป็นนักโทษที่ชื่อย่อว่าทอทหารน่ะอะ
อืม
เมื่อเรารู้ว่ามันจะมาประเทศนี้จะไปประเทศนั้นน่ะทำไมท่านรองนายกรัฐมนตรีเฉลิมที่มีอำนาจควบคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยทำไมท่านถึงไม่ขอความร่วมมือ ยกตัวอย่างเช่นว่ารู้ว่ามันจะไปมาเลเซียจะไปบรูไนจะไปเขมรอะไรเงี้ย
อืม
ฮะทำไมท่านไม่ขอความร่วมมือ ว่าเออพอไปถึงนะช่วยควบคุมตัวจับไม่ผมนะ มันทำให้ผมเนี่ยอยากจะมองท่านเนี่ยในเจตนาที่ว่าดีบริหารราชการแผ่นดินอย่างดีเนี่ยผมมองท่านในทางที่เสียหมดเลย
อืม
ถามว่าทำไมผมมองในทางที่เสียเพราะหนึ่งผมคิดว่าท่านเนี่ยเห็นแก่ว่า อ่านักโทษคนนั้นเป็นพวกเดียวกับพวกกู อ่าหรือเป็นคนสนิทหรือเป็นคนที่มีบุญคุณกับกูกับพรรคพวกกูแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะฮะหรือว่าถ้ามีประชาชนคนไทยคนไหนจะเห็นดีเห็นงามด้วยอ้าวผมก็เปิดโอกาสให้ท่านแสดงความคิดเห็นเลยขอพูดอย่างนี้สวัสดีอาจารย์สามท่านครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับ
ขอบพระคุณครับ
เออก็มีเหตุผลนะ
ก็ก็คือพยายามจะมองในแง่ดีแต่มันไม่รู้จะมองในแง่
ประเทศเขาเขา